สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ แนวทางเมื่อวานเนาะ สามลาวนี่ห้าเดินนะครับพี่พี่ เมื่อวานเนี่ยห้าเดินเนาะสามห้าเจ็ดห้าแล้วก็หกห้าแล้วก็รอบ วี ไอ พี นี่ออกตัวเดิมนะครับเมื่อวันเมื่อวันที่เก้านี่ ออกเลขล่างนะครับหกห้านะครับวันที่สิบออกเลขบนเนาะหกห้าออกตัวเดิมนะครับ สามัคคีนะครับให้สามกับเจ็ดเนาะผลที่ออกสอง สาม ห้ากับสอง เก้าใครรูดที่สามเข้าไปที่สาม ห้านะครับเน้นสาม หกเนาะมาสาม ห้าแต้มเดียวเองนะครับ สามัคคี วี ไอ พี ให้เจ็ดกับสี่นะครับผลที่ออกสอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สองเนาะเจ็ด ห้าไม่มีนะครับเนาะก็สี่ไม่มาใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด ห้า ลาว วี ไอ พี ให้สองกับหกนะครับผลที่ออกหนึ่ง หก ห้ากับ แปด หนึ่งนะครับเนาะสามตัวเกือบแตกนะครับพี่ๆเนาะ สามตัวเกือบแตกนะครับอันนี้หก สอง ห้าอันนี้หนึ่ง หก ห้าเนาะแต้มเดียวเองนะครับ สองไม่มาใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก ห้านะครับ หก ห้าที่ผมไม่ให้ก็เพราะว่า เมื่อวันก่อนมันออกแล้วเนาะนะครับวันก่อนออกแล้วผมก็เลย ก็เลยไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับพี่ๆมาเฉยเลยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่สิบเอ็ดนะครับชื่นชอบนะครับตัวเลขในรอบไหนนะครับค่อยติดตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับเนาะหรือว่ารับชมเป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้แอดได้เนาะแต่ว่าก็ยังไม่ต้องติดตามแอดได้นะครับเพราะว่าแนวทาง นะครับตัวเลขอาจจะไม่โดนใจพี่ๆสมาชิกในบางรอบนะครับ สามัคคีให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ รูดที่ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้านะครับสามตัวสี่ ศูนย์ สอง ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี ได้เลข สี่กับเลขศูนย์เหมือนกัน นะครับพี่ๆสายรูดวันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์ ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สามตัวนะครับสี่ ศูนย์ ห้านะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลข ศูนย์ กับเลข สี่ นะครับพี่ๆวันนี้ ตัวเด่นไปที่ศูนย์เนาะขอให้ศูนย์ไหลนะครับพี่ๆ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ แปด สามตัว สี่ ศูนย์ หก นะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ห้าไหลเนาะวันนี้ขอให้ศูนย์ไหลนะครับสามลาว นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ